งัวแม่สาว สิขายอยู่ราคา30,000
35ว่าสิโทษเพิ่นเฮาต่อเอา
โอ้ย
เอาหัวอายุเท่าไหร่
ว่า 30,000
ว่า7 เดือน
โอ้พรตัวใดล่ะ
พรบักดำปืดบักกัด
พอ
เงาหางทอด
กัดตัว
ขาแข้งกิ้วนี่เงาหางเต็มกก
โอ้บัก
เต็มโบกดากเลย
แองกันบ่เป็นพ่อมันน่ะ
เออ
อ้าโถคือสิเป็นตะเบิงแท้
เงาหางทอด
เอาแล้วลูกแล้วตัวนี้มันออกกันแองกันหรือออกอย่างมัน
ออกคัดคล้ายๆกัน
ออกกัดแล้ว
สีหยังล่ะ
แต่ว่ามันดำแดงของมันของเรา
สีแดงเข้ม เป็นแม่นางตัวแม่
ตัวแม่ สิขายเท่าไหร่ก็
สิขาย30,000หม่องขายหม่องห้อง 35บ่ได้ขายก็บ่ขาย
35เออห้องไว้ห้องไว้ เดี๋ยวสิพาคนมาเบิ่งกันซั่น
<laughs> แม่ม่านก็สิขาย
เอาครับมื้อนี้ก็มาพ้อ อาจารย์เสียดายอีกแล้วครับผมมื้อนี้ ตามหายากเถอะเว้ย <laughs> จักยากเวียกอย่างนี้เนาะ
ค่าเฮ็ดข้าว ค่าเฮ็ดข้าว
เพียงได้ยากอีหยังเนี่ยก็
ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เออ
มื้อนี้ก็ตากข้าวกับหลานชาย
เออ
ก็เลยได้ เวลามาเท่านี้ล่ะ
โอ้ย
มีเวลาเท่านี้มื้ออื่นก็บ่อยู่แล้ว
FC ผมมื้อสิไปเฮ็ดหยังอีก
เฮ็ดงานดันหินดันดินไปละ
นั่นเห็นบ่ครับผม
นำรถ แมคโครรถดำ
<laughs> อย่างว่าเราบ่ว่างเวียกเราหลายคือหยังเนี่ย
มีเวลามาให้เท่านี้ล่ะ
ผู้มาถามเลขถามเบอร์ได้หลายบ่ครับไทบ้านเฮา
โอ้หลายปล่อยไปหลายแล้วล่ะปล่อยไปพี่น้องป้องไป
เออ เออ
ปล่อยว่านนี่ล่ะ
สุดเดียวกันนี่บ่
สุดเดียวกัน
เอามื้อนี้เฮามาติดตามว่า อาจารย์เสียดาคาเฟ่เพิ่นปล่อยตัวใดนะครับผมบาดนี้มาเบิ่งไปนำกันเอาโลดบาดนี้ เอาเลขโครงสร้างเนาะ
บ่ต้องถ่ายยาวดอกเอาเนื้อๆแข็งๆโลด
เลขโครงสร้างฮะ
นี่โครงสร้างก็เฮ็ดไว้เบิ่งนั่น
เอาเบิ่งเลยเด้อครับเด้อตัวตั้ง829 934วิ่งที่3กับ8นะครับผม ตัวประกบคู่ให้แล้ว
ว้าว
28 84 82 83 38 29 92 93 39 94 49 FC แฟนช่องเพิ่นว่า 12ตัวท่านแต่ว่าเพิ่นก็วงเน้นๆให้แค่3หางเท่านั้นแหละครับผม
วงกลม นักบน
บนนั่นบ่หนัก
นักบนแต่ว่าล่างกะกันไว้แน่ของบ่มีหาก
เอาเพิ่นวงให้83 93 94เอาระหว่าง3ตัวนี่ตัวใดเป็นพระเอกครับผม
83
83 83แม่นบ่
83ร่อง93
เอาตัววิ่งมันนี่เลยเห็นบ่
เอาตัววิ่งมันเลย
ตัววิ่ง3กับ8หนักตัวใดครับ
3กับ 8นัก 3วิ่ง3ได้เลยบนบ่ไปล่าง
หนัก3 3มาบนอย่างเดียวไม่ล่างว่าสันละว่า นะครับผมเอาเพิ่นประกบ3ตัวให้พร้อมนะครับเด้อ ประกบหลักร้อยที่5กับ6ว่าสัน ผมสิโชว์หลัก ร้อยให้เบิ่งนะครับทุกบาทนี่
593
593 693 584 594
583
683 583วงกลมให้แค่สองหางนะครับเด้อ โอ้ยแมงบ่งกับไตมาแล้วจะไปจับตัวใดแล้วบัดนี้เอา
จับตัวใดเนาะ จับ <laughs> ไอ้พาน583
583ครับ โอ้ยแมงบ่งมาจับไปแล้วนะ583
<laughs>
583กับ 594นะเพิ่นนั่นวงไว้ให้
ก ลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
เอากลับมาอีกเอาไปจับตัวใด
<laughs>
เอาไปจับสองตัวให้เบิ่งดู อยากมีส่วนร่วมน้ำคักเนาะเพิ่นนี่ก็ได้
เออตายตายยังมีส่วนเหลือมมาแต่ไสเนาะโอ้ขึ้นมาบนพี่ ขึ้นมา3กับ8พี่ เอาจับเท้าให้เบิ่งดู <laughs> โอ้ยเท้าให้เบิ่งบ่
FC แฟนช่องผู้เพิ่นกำลัง
เท้าให้เบิ่งบ่
ติดตาม ก็ใส่วิจารณญาณนะครับเด้อ เป็นยังค่อยมาให้หลายหางแต่ว่าที่ครับงวดนี้
มันมาจั่งซี้เด้
มันมาจังซี่ครับ แต่ว่าขั้นเพิ่นที่ให้แค่3หางก็ได้อยู่83 93 94เพิ่นว่าให้เท่านั้นเพิ่นว่า
มีให้เท่านั้นล่ะ
หลักร้อยจับ5กับ6ก็ซั่น
คันตัดออกมันถูกโลดตัวตัด บ่ตัดดีกว่า
บ่ตัดดีกว่าเนาะ
แล้วแต่ผู้ใดสิซื้อ FC
เอาผู้ใดสิ
แต่ว่าให้เอาล่างไว้นำแน่ งวดก่อนนี่บ่ให้เอาล่างเพราะว่าล่างมันบ่มา6งวดแล้วนี่งวดที่7อาจมันสิมาล่างสินะ
เอาล่างหนักตัวใดครับงวดนี้
ล่างน่ะไก่นัก28
เอาเบิ่งนะครับเด้อ
ตัวนัก
2
นัก28ตัวนี้
2 1นี่เด้เป็นตัวรองไว้บ่
21 ตัวรอง
เอ้าฝัน15นี่
ฝันอันนี้เลขฝันซื่อๆนี่ ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยตัวน้ำเด็กน้อยผู้ชาย ก็เลยซื้อไว้ตัวเดียว15 51นั่นแหละ10ตัว
เอาไว้แล้วแม่นบ่
เอาไว้แล้ว
ไว้คือได้แล้วเนาะ
<laughs>
หา1หรือ15หรือเอาทั้ง
15เลย
15อุ้มเด็กน้อยแล้วโตนน้ำ
เด็กน้อยมันว่าอยากอาบน้ำก็เลยพามันโตนเพราะว่าสิว่าเป็นเลขล่างนี่เนี่ยก็สิว่าเป็นเลขล่างถ้ามันไปบนก็
เฮาก็หาเด็กน้อยก็1 เนาะ
ซอยเหลือบ่ได้แล้วบางอันก็เลขตัวเดียวก็ซื้อเอาเลขฝัน
เลขฝันว่าซั่น
ซื้อบนล่างก็ได้ตัวเดียวโดดๆจะกลับก็กลับบ่จะกลับก็บ่เป็นหยัง
ครับ
บ่ต้องกลับก็ได้ เพราะว่าตีเด็กน้อยเป็นหนึ่งเด็กน้อยมันอยู่ทางหน้าเจ้าของอยู่แล้วอุ้ม เฮาอยู่ทางหลังก็เลยตีเจ้าของเป็นห้าอยู่หลังเด็กน้อยเป็นหนึ่งน้ำก็เป็นหนึ่งโดดลงไป
โอ้เด็กน้อยอยู่หลังเฮา
อยู่หน้าอุ้มทางหน้า
อยู่หน้าโอ้ โดดน้ำทวนเลยว่าติ
โดดน้ำทวนน้ำก็เป็นหนึ่ง
มันต้องลงล่างแล้วเนาะ
มันต้องลงล่าง กะกันบนไว้น้ำแน่ของบ่มีหาก นี่ละ ก็มีเท่านี้ละเลขสิให้นัก สองตัวนี่แหละ เพราะว่าซื้อตัวนี้นักตัวนี้นักตัวนี้ร่อง
เอาซีไม้ตัวใดก็หนัก
ตัวนี้นักตัวนี้นักตัวนี้ร่อง
เออ
นักเลขฝัน
เออ
นักเลขมันสิมาเนี่ย ล่าง28
2882นี่เลขงามให้บ่
มันเป็นตัวเดียวกับบน
อืมอืม
28ตัวแรกเลยว่างานงวดว่างานก็ออก37ตัวแรก
อืม
มันมาจั่งซี้เด้37 73ตัวนี้เห็นบ่มันก็มา37ตัวแรกเลย
อืม อืม
<laughs> อาจมันสิมาล่างมาบนก็ได้นี่
เอา FC แฟนช่องผู้เพิ่นติดตามนะครับเด้อ ผู้ใดมีตัวเลขในใจไว้แล้วเลขวิ่ง
นี่คือตัววิ่ง
ที่ท่านชอบก็
นี่คือตัวร่อง
วงกลมเอาครับ
ถ้ามาประกบกันก็เป็น83
อืม
เนี่ยเป็น83ถ้ามาประกบกัน
เจ็ดนี่คือสิบ่มาอีกเนาะหรือว่าจังได
บ่มาอยากเข้ามาอยู่เข้ามาบ่ได้ เพราะว่า8มาซิ่งแล้ว
8กับ9นี่มาชิงแล้วอันเถาะ
มาซิ่งแล้วสิเข้าวินแล้ว แต่ว่างวดสิมาบ่แน่7พักงวดเดียวก็มาคือเก่า
มาเบิดปีเนาะเจ็ดเนาะ
นี่ละ มาเบิดปี
<laughs>
<laughs> จนฮอดมกราพุ่นล่ะ
ขยันขนาดเลย
เหลืออีก3งวด
เออ
<laughs> เจ็ดก็สิหายไปแต่ว่า FC ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาลองเบิ่ง94ท้าย83ท้าย93ท้ายก็มีก็จิบเอาจองเอา
โอ้ FC โทรเข้ามาถามหลายครับ
จับเอา
ใต้สุดไล่ตั้งแต่สุราษฎร์มาเลยครับสุราษฎร์สตูลขึ้นมาฮอด ราชบุรีนี่ละ ฮอดโคราชนี่ก็ยังโทรปราจีนนครนายก เมื่อวานนี่หลายสายรับบ่อันเลยผม
ล็อกของผมเนี่ยถ้ามันมา ติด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 กันแล้วเนี่ยถ้ามันถึง10งวดปึ๊บ หรือ7งวดปึ๊บเนี่ยมันสิอยู่ระหว่างนี้ ถ้ามันบ่มีจักตัวแล้วงวดสิมามันสิครบกันกึบเลย
อืม
นักบนเลิศบ่มีเล่นล่าง
คันบ่มีจักตัวนี่เข้ารถวันนี้
ยาวอาดลาดคือเก่า
อันนี้เข้าจังหวัดแล้วครับ
ยาวอาดลาด 6งวดนี่งวดที่7
งวดที่7เนาะโอ้โห เขายืนยาวแท้เหรอฮะ
ยาว
เออ
พักงวดเดียวคือบ่มีจักตัวเลย
อืม
ภายในบนล่างก็สร้างมันสิบ่มีจักตัวจักมันสิไปพักงวดที่เท่าใด ถ้ามันพักไปแล้วนี่มันสิมาเต็มๆครบกันเลยเลข 4ตัวสิเป็น8ตัว
อืม
จับนี่มันสิไปกลับไปกลับมันสิเป็น8ตัวเลย
ได้แค่8ตัวเท่านั้น
ได้แค่8ตัวบ่เกินนั้น
อืม
ถ้ามันยาวมายาวมาสิได้10ตัว
อันเลขตัวตั้งมานี่ได้บวกได้ลบได้คูณได้หารบ่ครับ
คูณหารพร้อม
มีที่ไปที่มา
มีที่ไปที่มามันก็ยากเติบอยู่
แต่จับเอาไว้แล้วมาตั้งข้อย่อยจังซี่โลด
แม่น
อืม
แต่เลขออกปั๊บฮู้จักเลยว่าสิตั้งตัวใดบวกตัวใดลบตัวใดคูณตัวใด
อืม อืม
แล้วเฮ็ดทันทีเลยซื้อทันทีก็ได้
อืม แต่ว่า
แต่ว่ามันบ่มีเวลาว่างสิปล่อย FC
บอกให้บ่ได้แม่นบ่
บ
<laughs>
อกว่าทันได้
สงวนลิขสิทธิ์อยู่นะครับเด้อบอกว่าท่านได้ว่าท่าน
ก็เรียนมาคือกันก็มีครูบาอาจารย์บ่ว่า
เพิ่น
เฮ็ดโดยพลการเจ้าของ คนเฮามันก็คือว่านั่นล่ะมีเฮ็ดอิหยังเป็นก็ต้องมี ครูบาอาจารย์
อืม
เราจั่งค่อยเฮ็ดไปได้
ได้ยินข่าวว่าขายหนักขนาดว่านี่ครับ ไปเรียนมา
<laughs> ค่ายหนัก
เบียร์สองลังเลยแม่นบ่
เบียดสองหลังกับหมู่ นี่ตายปากันพวกโควิดกินนี่หรือพวกปานนี่
ว่ารวยเพราะแฮงที่เพิ่นผู้นั้นก็ได้
จักแกก็ขับแมคโครกัน
ซื้อว่าไงนะ
ซื้อหนึ่ง
ซื้อนำหนึ่งเนาะอย่างเป็นผู้ชายเนาะซื้อหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแก ซื้อหนึ่งไอ้หนึ่ง
โอ้คนซื้อหนึ่งนี่มักเป็นพระเอกเลย
คนนครปฐมแต่พ่อแกอยู่บุรีรัมย์
เออ
แม่แกอยู่นครปฐม
เออ
ก็เลยได้เรียน
อืม
เป็นทอดที่สองทอดที่สามกับแกเรียนมากับพ่อทอดที่สองทอดที่หนึ่ง
อืม
เฮาเป็นทอดที่สอง เขาก็เป็นอาจารย์ห้องคือว่าน่ะ เดี๋ยวนี้บ่ได้คบกันโอ้ย 30 ปี30กว่าปีแล้ว
จักปีแล้ว บ่ได้ถามข้าวถามข้าวหาเลย
บ่ จะพัดเลิกแมคโครมากอะ
เออ
มาทำมาหากินได้ลูกได้เมียก็ห่างเหินกันก็บ่ได้ถามข่าวถามข่าวกัน
อ่า
อาจแกสิยั่งบ่หรือบ่ยั่งอาจแกสิคิดว่าเฮายั่งบ่ ไอ้ด่ายั่งไหม
อืม
<laughs> แกก็สิคิดคือเฮาจังซี่นะ
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ ก็ฝากให้
ก็ขอให้เน้น3เด้อ ให้นัก3วิ่งก็วิ่ง3บนอย่างเดียวบ่ต้องล่าง
อืม
คันบ่มาก็ถือว่าโชคเฮาก็
ให้มันครบกันงวดหน้าเนาะ
ให้มันครบกันงวดหน้า
เออ
อันงวดหน้าการันตีได้เลย 1000% บ่ต้องร้อย
อืม
มันสิมาครบกันเลย8ตัวนี่
แม่นแม่น
มันเป็นเลข4ตัว
แม่นเฮ็ดงวดใดก็บ่กล้าการันตีคือเก่าแม่นบ่เออ
บ่ คือมันสิลอยมายามใดก็บ่รู้
เออ
ลอยบ่มายามใดก็บ่รู้เฮาก็ต้องซื้อไป
อืม
ก็อย่าซื้อหลายซื้อไว้จะ ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่
เอาแถวนี้เจ้าที่เจ้าทางนาแฮงบ่ถามหน่อย
<laughs> ก็บ่แห้งแต่ว่า ผู้เฮ็ดสูตรเลขมันแห้ง บ่เคยเลี้ยงผีเลี้ยงสาง
ว่าที่ถามนี่มันมีสองคนไหม เข้าในกล่องไหม เข้าในกล่อง
เขาในกล่อง
อืม
ว่า
คือกล้องของผมนี่ถ้ามีรังสีรัศมีวิญญาณอีหยังนี่ มันสิจับ สองภาพ เมื่อกี้จับสองภาพผมเห็นสี่เทื่อแล้ว
บ่
นี่อยู่ซื่อนี่
เพิ่นอยากมาให้เฮา
อยู่เฮียงเสามานี่ล่ะเจ้านั่งอยู่นี่เราอยู่นี่จังซี่นะ
ถือติ
ก็เลยถามซั่นดอก
ดีแล้วล่ะบ่เพิ่นได้ยินให้เพิ่นได้ซอยเฮาให้
อ่า
FC ได้มีอยู่มีกิน
อ้าวเฮียปู่เฮียตาเอ้ยคันสิมาค้ำ
ก็ ดีใจแล้วล่ะ
ลูกค้ำหลานอีหลีก็ ให้เข้าปังๆเด้องวดนี้เด้อ
เขาปังๆสิได้เลี้ยง
เออ
หัวหมูซั่นตั่วคันเข้างวดนี้เลี้ยงเลยล่ะหัวหมูเนี่ย
<laughs> เออ อย่าให้ FC ทางไกลเพิ่นเสียใจ
<laughs>
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมปู่เยี่ยมก็ขออำลาพาจากนะครับกับ คลิปของเสี่ยปรีดานะครับเป็นคลิปที่3นะครับผม คลิปแรกก็เข้าไว้แล้ว72คลิปที่3ก็เข้าไว้แล้ว73คลิป
71อันนี้
71บ่
71เนี่ยคลิปแรกที่มาถ่ายทำ
71บ่เหรอ
เนี่ย72 73ไล่กันมาเลย
71 72 73โอ้ 3 คลิปแล้วเนาะ
ไล่กันมา 3คลิปแล้ว
เอาเหลือคลิปนี้บาทนี่
คลิปที่บ่ได้ถ่ายก็3คลิปหลังย้อนหลัง
เออ
ก็ถือเต็มๆมีแต่บนอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวนี้มันบ่มาล่างหกงวดแล้ว งวดที่เจ็ดอาจมันสิมาล่างเฮาก็บวกล่างไว้นำแน่ เทื่อมันลงไปล่าง ลงไปล่างก็กลับไว้แล้วล่ะ มันก็อยู่เท่านั้นล่ะ ตัวเด่นก็
เอาอวยพร FC จักหน่อยนะ
ขออวยพรให้ FC ก็ให้สุขๆมันๆ ให้ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อ
ทั้งผู้ใดรับฟังก็ได้ติ
ผู้ใดรับฟังก็ได้ ก็อย่าซื้อหลาย
เอา FC ทั้งต่างประเทศก็ฟังเอาเด้อครับเด้อ
ให้พิจารณาญาณ
ทั้งเยอรมันก็ได้ เห็นว่าทั้งเยอรมันเพิ่นเบิ่งบ่
จักแล้ว
<laughs> พี่น้องเพิ่นอยู่เยอรมันหลายซั่นดอก
ก็ขอให้เพื่อนซี้อยู่ไสว่า
ไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์
เอาฝากความไปกับยูทูบก็ได้เอา
ฝากความไปกับยูทูบเด้อ เพื่อนซี้เอ้ย ไอซ์แลนด์ นิวซีแลนด์
ตานัด
เสี่ยนัท เจเวล
เออ
ทุ่ม 38 83 93 39 เลย
เออ
วิ่ง 3 ตัวเดียว โดดๆ ไม่ต้องล่าง เด้อเพื่อนซี้ ขอให้ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ
ทางอเมริกาเพิ่นก็รับชมหลายคนอยู่นี่ โทรว่าอยู่ แกล้งว่าอยู่ บ่ เข้าท่า เข้าท่าว่าซั่น
บ่มีหยังหลายดอก มีเท่านี้ล่ะ ซื้อเอาครับ
อ่ะ อำลาพาจากส่ำนี้แหละครับผม อ่ะ สวัสดีครับผม ครับ อยู่ดีมีสุข มีเงินมีทองกันสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ โชคลาภรางวัลที่ 1 90 ล้านเข้ากระเป๋ายาวๆ ล่ะ ไผก็ได้ อ่ะ อำลากันครับ ปู่เยี่ยมพารวย อำลาส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ